ถ้าว่าคุณปานีเพื่อนยังบ่พอเด้อค่ะ ทักเอาจับมือถือแขนเพิ่นกับคุณทิวนครลำดวนเด้อค่ะ อันนี้ปรับตัวเจ้าของให้ได้ซะก่อนเนาะบ่เป็นหยัง ชีวิตเราต้องดำเนินต่อไปเฮาคือกันนะเธอ มีเรื่องมากมายที่ต้องคิดเนาะของเฮาอะตามแล้ว เนี่ย เห็นบ่ <laughs> ส่งกำลังใจให้ทุกท่านสู้ต่อไปเด้อจ้าพรชนกบอกว่าส่งกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนเด้อค่ะ เด้อ ลงแล้วลงแล้วด้วย คุณปฐมสำนักสุขเนาะค่ะ สวัสดีจ้า บอกครับคุณชายเล็กว่าคือกันละบอกครับเพื่อนๆเนี่ย มายืนยัน แล้วอยู่บ่อระบือโอ้แสดงว่าอันนี้มันอยู่เรียบร้อยพอละหากับข้าวกับน้ำเดี๋ยวสิไปเยี่ยมบ้านเด้อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณปณีศรีพรหมเนาะค่ะเนาะ ที่บ้านตอนนี้ปูน่ะตกทุกมื้อปะมาฮอดบ้านเฮาหมู่บ้านก็ฮ้อนเถอะว่าสิตกก็บ่ตกหมู่บ้านนี่มืดอึมครึมอึมครึมอยู่นี่ อันนี้ก็บ่มืดแล้วนะสิบ่ตกแล้วล่ะ ลงแล้วลงแล้วด้วย คุณปฐมสำนักสุขเนาะค่ะ สวัสดีจ้า บอกครับคุณชายเล็กว่าคือกันละบอกค่ะอ่านบ่ออกอยู่ <laughs> แสงอนันต์ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ เจ้าพานแล้วบ่แม่นติ ปูเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีน้องปานี่แล้วก็คุณปูเนาะค่ะเนาะยายข้าวหอมขอโตแล้ว คุณทิวก็ไปเกี่ยวเขาพ่อยายนกอ่ะ ขอโตแล้วเนาะค่ะประมาณ10คนเขาก็ไปหม่องอื่นเนาะค่ะ ไปหาเพื่อนแน่อย่างแน่อยู่ในช่องไลฟ์สดของเพื่อนแน่เนาะค่ะ เขาไปให้กำลังใจเพื่อนแน่ก็เขาสิกลับมาอีกมันก็มีเขามาอีกนะคะก็สิโค โยทะคงเด้อค่ะ เด้อคุณสมบัติท้องสม และอีกหลายๆคนที่บ่ได้เอ่ยนามนะคะตอนเป็นยังไงอยู่บ้านฝนตกบ่ แต่ไปบ้านก็สิมีแต่บรรยากาศเก่าๆก็เลยว่าถ่ายทอดสดจากประมาณสัก ไลฟ์สดว่าเป็นถ่ายทอดไปเดี๋ยวยายนาบีสิเขาไปเยี่ยมบ้านด้วยค่ะ คุณปานีศรีพรหมเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวลงไล่เข้าบ้านเนี่ย ลงไล่เราก็อาบน้ำอาบหยังก็แต่งตัวพวกนี้เจ้าพานแล้วบ่แม่นติจะให้พานแล้ว
ปะ
เจ้าพานแล้วบ่แม่นติอ๋อเจ้าพานแล้วบ่แม่นติแม่นครับกับแม่ก็บ่ได้ออกมาไล่คือก็สิบ่คือไผปานใดแล้วค่ะมันก็สิขึ้นเลย หาง่ายค่ะยายนาบีกับยาบาตันเด้อค่ะเด้อ คุณปานีศรีพรหมนี่ก็อยู่จอมพระเด้อค่ะเด้อคนสุรินทร์น้ำกันดีใจหลายๆค่ะ
เจ๊โอ้ยปวดขาจนแบบคือเราไม่ได้ออกกำลังกายนานอ่ะ
เอาโอ เอาตานี่มาครับ หมายถึงมีอีกตาหนึ่งไผนอไผนอไผนอลูกไส้บ่ลูกไส้สุนันบ่ค่ะ อือค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะแม่นลูกไส้สุนันที่เพิ่นนอนในแร่น่ะบ่ เพิ่นเมื่อยหลายเพิ่นบ่สบายบ่ <laughs> รุ่นโซวก็จังสี่แล้ว อีกคนนึงเด้อค่ะ คุณปานี อันจับมือถือแขนเพิ่นไว้เด้อเนาะยายข้าวหอมกับจบภารกิจเราก็โฆษณาเขาเรียบร้อยหมู่บ้านเนี่ยค่ะดีใจนำเด้อค่ะ คุณยายเพื่อนๆเนี่ย มายืนยัน แล้วอยู่บ่อระบือโอ้แสดงว่าอันนี้มันอยู่ซื้อยายนาบีจ้า ยายนาบีย่าบาตันเด้อค่ะเด้อ ถ้าพิมพ์ยายนาบีขึ้น ก็สิค่อยๆเฮ็ดไปหั่นละ ตามเข้าใจกันหลังบ้าน <laughs> จักสิว่าจังใดเนาะ ขึ้นหลังเสือแล้วเจ้าพานแล้วบ่แม่นติยายพานแล้ว
ไปพี่เคน ไป
เจ้าพานแล้วบ่แม่นติอ๋อเจ้าพานแล้วบ่แม่นติแม่นครับกับแม่ก็บ่ได้ออกมาเลย ถ้ามีหยังสงสัยก็ทัก ได้เด้อคนบ้านเดียวกันเนาะจอมพระค่ะคุณปานีศรีภูมิเนาะค่ะเนาะ รุ่นสบ ต่อไปก็สิไปอยู่แบบรุ่นสบนั่นแหละพวกเขา ยังเพิ่นสวัสดีมาเขาก็ว่าสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะอย่างก็หามันมีคำแบบเปยๆไปอีกแน่นะคะบ่ต้องไปเฮ็ด จังจบเพราะว่าไลฟ์สดมาตลอดบ่มีวิธีใดแล้วที่สิซอยเฮาได้นอกจากการไลฟ์สดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มีเวลาก็ออกมาเด้อค่ะออกมาไลฟ์สดยืนยันเจ้าของเอาเฮ็ดไป เล่นยังไงก็เล่นอยู่แล้วเนาะ เลี้ยงหลานแมนบ่เธอ เลี้ยงหลานใช่ไหมนี่เขาก็ลุกน่ะเขาเห็นลงได้แค่1 นาทีกับอีก1 นาทีกับ5 วิขึ้นไปนะ บัดนี้ของเฮานี่มันเป็นเพจคำว่าเพจเนี่ยมันต้องสวัสดีค่ะคุณสมบัติทองสมนะคะเนาะสวัสดีจ้าคุณพี่ไปเฮ็ดงานและบอค่ะทักทายนะครับขอบคุณหลายๆครับ คุณยุพาสุขพลันนะคะ ส่งกำลังใจให้ทุกท่านสู้ต่อไปเด้อจ้าพรชนกบอกว่าส่งกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนเด้อค่ะเด้อ ไปอยู่สนามออกกำลังกายจังซี่ล่ะค่ะ ไล่แบบบ่เห็นหน้า <laughs> ก็เสียวกล้องออกไปข้างหน้าบ่ท่านได้กล้าเนาะค่ะอ้าวพอ
กินอีกแล้วหนู
สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพอกันเด้อพี่น้องไอ้ผู้ใดเข้ามากับทักทายยายนาบีมาได้เด้อมื้อนี้อยู่สนามอยู่ค่ะอยู่สนามออกกำลังกายอยู่ค่ะเด้อดีค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะคุณปานีเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะทุกกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะคุณชานันนะขอบคุณหลายๆค่ะลงแล้วลงแล้วด้วย คุณปฐมสำนักสุขเนาะค่ะสวัสดีจ้าบอกครับคุณชายเล็กว่าคือกันละบอกค่ะที่แบบสุดๆนะคะ ต้องสู้ด้วยค่ะพี่น้องตั้งใจเราก็ลงมือทำด้วยค่ะเด้อเราประสบมาความสำเร็จก็สิตามมาถ้าบ่มีเวลาก็ค่อยๆเฮ็ดไปค่ะค่อยๆเพราะว่าลูกชายสุนันท์เนาะค่ะเนาะสวัสดีครับสวัสดีเด้อครับ ยายนาบีกะเพิ่งจะออกมามื้อนี้ล่ะหลังจากที่บ่ได้ออกมาไปช่วงได้วะอยู่ได้หายเมื่อยน่ะนะคือมันเมื่อยโพด
เก็บก่อน
<laughs> มันนี่ก็สิเฮ็ดงานตามปกติเนาะค่ะค่อยๆเฮ็ดไปคือเพิ่นนั่นล่ะ คุณปณีศรีภูมิดีใจด้วยค่ะที่เจอคนสุรินทร์ด้วยกันจ้าดีใจหลายๆค่ะมีหยังก็ทักถามได้เด้อว่าบ่เขายังมืดจึ๊บ
น่าจะค้างลงไอ้พวกบ้านนอกแหละ
ที่เกี่ยวข้าวอยู่ใช่ไหม
ไอเราในเนี้ยไม่ค่อยมี
เอาอ๋อ เอาตานี่มาครับหมายถึงมีอีกตาหนึ่งไผนอไผนอไผนอลูกไส้บ่ลูกไส้สุนันบ่ค่ะ ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะแม่นลูกไส้สุนัน กำลังเดินทางไปตามหาอยู่ค่ะเนาะป.1 ป.2 ป.3นะประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพรชนกโยทะคงยังไม่เข้าบ้านวันนี้ พอดีมาย่างออกกำลังกายอยู่สนามนี่แหละก็เลยเอาจักน้อยจักน้อยเนาะค่ะเนาะ ยืนยันตัวตนสองอย่างแบบนี้นะคะเนาะอยู่จอมพระคนบ้านเดียวกันขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคุณปานีกำลังใจมาแล้วขอบคุณหลายๆค่ะคุณแซมมี่เนาะ ภารกิจแต่ละคนเกี่ยวเข่าเราบอน้องแป้งก็จบแล้วได้เนาะโฆษณาเข่าเรียบร้อยเลยเนาะค่ะ แมนบอ
ลมเลยส่งแรง
ยายนบีเข้าไปยามเพื่อยังหนาสิเขาปูน่ะตกทุกมื้อปะมาฮอดบ้านเฮาหมู่บ้านก็ฮ้อนเถอะว่าสิตกก็บ่ตกหมู่บ้านนี่มืดอึมครึมอึมครึมอยู่นี่ อันนี้ก็บ่มืดแล้วหนาสิบ่ตกแล้วล่ะ ไล่น้ำไล่น้ำเด้อค่ะเลยปิดไล่น้ำไปเด้อค่ะเด้อ เพื่อนตุ๊โพธิคำสวัสดีจ้าน้องดาตื่นแต่เช้าจังเลยมาออกกำลังกายกับหมอกลงหนาเลยจ้าแมนอยู่อันอยู่นี่บ่หมอก ยิ้วมาวันไหนหมอกลงบ้านเรา
ก็
เบิดมือนั่นแหละค่ะ ก่อนออกไปทำงานครับจ้าขอบคุณหลายๆค่ะยายนบีกะ สีมาประมาณนึงนั่นแหละบ่โดนดอกค่ะ มุนครับผมเกี่ยวเข่าเกี่ยวเข่ากำลังใจซอยเด้อค่ะคุณทิวจ้าเดี๋ยวสิแวะเข้าไปเกี่ยวซอยเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวนี่ละลงไหลก็เด้อค่ะ เพื่อน เพื่อนเดินอยู่นะคะ ที่เพิ่นนอนในแร่นะบ่ เพิ่นเมื่อยหลายเพิ่นบ่สบายบ่ <laughs> รุ่นโซวก็จังสี่แล้วหมอกลงหนาเลยจ้าแมนอยู่อันอยู่นี่บ่หมอก ยิ้วมาวันไหนหมอกลงบ้านเรา
ก็
แล้วจบแล้วก็บ่ต้องมีการเพียงแต่ว่าเฮามายืนยันเจ้าของเนาะ แต่มีผู้หนึ่งย้ายพินน่ะไล่ทุกมือตั้งแต่จบเพื่อนเด้2 เดือนรับพันพ่อเพิ่นหั่นนะพ่อเพิ่นกำลังไล่ก็เลยได้เข้าไปเลย
ข่อยสิกินน้ำข่อยก็ไม่ได้กิน
เมื่อยเลยล่ะมื้อนั้น อ้าวบ่น้ำโตบ่เอาติล่ะเอาติล่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาติล่ะ อ๋อของโตที่เพิ่นนอนในแร่น่ะบ่ เพิ่นเมื่อยหลายเพิ่นบ่สบายบ่ <laughs> รุ่นโซวก็จังสี่แล้วหลายมือ เห็นบ่ท่าเฮาบ่ได้ไล่ดนนะบ่ได้ละ ดนนี่คำว่าดนนี่ 3-4 มื้อแล้วดิบ่ได้ออกมายืนยันเลยแต่ว่าเฮาก็ส่งคลิปมาที่ว่าผ่านแล้วหั่นละนะคะ ในการที่เพิ่นตั้งค่าเหรียญค่าหยังให้นั่นละนะคะก็ตามนั่นละเพิ่นเฮาเฮ็ดงานตามใดที่เพิ่นให้จักเปอร์เซ็นต์ก็ต้องรับเอาจะสิว่าจังใดแล้วนะมันเฒ่ามาแล้วสู้ๆกันไปเถอะ คุณผมงอกก็เต็มอยู่พุ่นนะตั้งแต่มาบ่ได้นั่นเลย โอ้ยขนาดเลยว่ะ อ่านบ่ออกอยู่
มีปัญหา
แสงอนันต์ ขอบคุณหลายๆครับ เจ้าผ่านแล้วบ่แม่นติ หายนะคะเนาะ ไปฮอดปอใดแล้วเดี๋ยวนี้เรียนอยู่ปอใดแล้วคะในการเฮ็ดงานส่งพี่มากเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิ ในที่ <laughs> สวัสดีจ้า คุณปานี้ทักเพื่อนเป็นบ่นอค่ะ คือเอา โยทะคงด้วยค่ะทักทายทุกคนรอบห้องค่ะ คุณทิวนครลำดวนบอกว่าก่อนนะครับเน็ตหน่อย เนาะค่ะเพื่อนๆก็บางคนก็สิเบิ่งบ่จบแน่จังซี่นะค่ะแต่เฮาก็เลี่ยงบ่ได้เพราะว่ามันต้อง3 นาทีขึ้นเนาะเป็นเพจสวัสดีค่ะคุณป้าเนาะมันบ่มีทางใดเลยสิซอยเฮาได้นอกจากการไลฟ์สดเด้อค่ะเพื่อนๆ ค่ะ อยู่จอมพระค่ะโอ้ค่ะคนสุรินทร์คือกันดีใจหลายๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อคุณปู่เด้อคิดฮอดคิดฮอดบ่ได้พ้อกันหลายมื้อแล้วเนาะค่ะ <laughs> โอ้ยอยู่นี่มือสนาม ออกกำลังกายได้4 รอบค่ะเพิ่นก็เลยว่ายายนาบีจม เพื่อนๆก็คิดเบิ่งว่าการที่เฮาออกมานั่งไลฟ์สดน่ะ